กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพต้องย้ำก่อนว่าไม่ใช่ยาไม่มีคุณสมบัติในการรักษาโรคใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ว่ามีผลงานวิจัยแล้วก็มีรายงานว่ามีส่วนช่วยในเรื่องบางเรื่องสำหรับสุขภาพของคนทั่วไปนะครับเราคุยกันเรื่องน้ำมันปลาซึ่งหลายคนทราบดีว่าปลามีประโยชน์อย่างไรและ DHA ที่อยู่ในน้ำมันปลาเนี่ยมีคุณค่าทางสมองอย่างไรแต่โคลีน B เนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยมันประกอบไปด้วยตัวอะเซทิลโคลีนประกอบไปด้วยวิตามิน
ครับ
B
ครับ
เราจะไปขายใครบ้างตัวนี้กลุ่มเป้าหมายเอาที่คุณธนากรเคยทำการตลาดอยู่เนี่ยไปแนะนำให้ใครฮะ
ครับ ครับก็คือ step แรกครับเราก็ดูว่าเอ๊ะสินค้าตัวเนี้ยครับ เรามันเหมาะกับใครแล้วคนคนนั้นอ่ะทำอาชีพอะไรบ้าง
ครับ อืม
ครับ แล้วก็เราจะไปนำเสนอเขายังไง
ครับ
ครับอย่างนี้ครับ
เหมาะกับใครทำอาชีพอะไรและก็ไปนำเสนอเขายังไงเหมาะกับใครบ้าง
ใช่ครับ จะไปนำ ถูกต้อง ครับอย่างตัวโคลินบีเนี่ยครับ
ครับ
ครับถ้าผมมองในกลุ่มเพื่อนเดียวกันเนี่ยครับก็คือ เขาทำงานอยู่ในส่วนของออฟฟิศอยู่ในส่วนของ ดีไซน์โปรแกรมเมอร์อะไรพวกนี้ครับคือจะเข้าไปคุยใช่ครับใช้สมองเยอะใช้ความจำเยอะอะไรพวกนี้ครับ
ครับ ใช้สมองเยอะ เพราะฉะนั้นกลุ่มคนทำงาน
ครับผม
ได้แหละกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วเวลาเราจะไปหากลุ่มคนทำงานเนี่ย
ได้แล้วครับกลุ่มหนึ่ง
เรื่องที่เราจะเปิดประเด็นกับเขาเนี่ยเราเปิดประเด็นด้วยเรื่องอะไร
ครับ
ในแง่ของโคลีนนะ
ครับอันดับแรก step แรกเนี่ยผมจะคุยในเรื่องของงานครับ
อ่า
ว่างานเขายุ่งไหม
ครับ
อะไรพวกนี้ครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยบอกว่าใช่ครับคุยแล้วเราก็จับประเด็นว่าอ๋อเขาต้องใช้สมองใช้ความจำครับเขาจะระบายออกมาครับและแน่นอนเขาบอกว่าเอ้ยผมมีประสบการณ์เหมือนกันว่าเออเราใช้สมองเยอะบางทีมันลืมอ่ะ
สัพเพเหระไป ครับ ครับ ครับ
ลืมงานตรงนู้นลืม process นี้ครับ แล้ววันนี้ผมได้ประสบการณ์ผมได้กินเองมาหลายปีแล้วครับ5-6 ปีแล้วครับตัวนี้เนี่ยช่วยได้จริงๆ
ครับ อืม
ก็แนะนำเพื่อนแล้วผมว่าสินค้าของเราเนี่ยตอบโจทย์ได้ราคาไม่สูงครับ
แปลว่าเขากับเรารู้จักกันมาอยู่ก่อนแล้วเพราะฉะนั้นการคุยกับคนที่เรารู้จักแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคุยง่ายกว่า
ครับจะเริ่มต้นกับคนที่รู้จักนี่ง่ายที่สุดครับ
อ่าครับแล้วเรามีเคสประทับใจอะไรบ้างไหมว่าเขาใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้ว feedback กลับมาแล้วแหมเรารู้สึกปลื้มมากเลยอุตส่าห์ไปแนะนำแล้วไม่ผิดหวังจริงๆมีไหมฮะ
ครับอย่างรายล่าสุดเลยแล้วกันครับ
ครับ
เป็นน้องที่ เคยทำงานด้วยกัน
ครับ
ครับน้องเขาเป็นโปรแกรมเมอร์
อืม
ครับดูในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับ
ครับ
ชอบมากเลยครับก็คือน้องเขาซื้อซ้ำเนี่ยมารอบที่3แล้วครับ
อา
ครับ
เขาเล่าให้ฟังว่าไงประสบการณ์การทาน
ครับก็คือ ชุดแรกเนี่ยเขาบอกว่าเออสมองเขาเนี่ยเหมือนลำดับงานได้ดีขึ้นนะครับ
อ๋อ
เอ่อ สมองเขาเนี่ยประมวลผลได้เร็วขึ้น
คล้ายๆกับว่าสมาธิในการจัดลำดับเรื่อง
จัด ลำดับงาน
อะไรก่อนอะไรหลังเนี่ยมันดีขึ้น
ครับ ใช่ครับ ดีขึ้นครับ
ครับ
ลำดับงานได้เร็วขึ้นแล้วเขารู้สึกว่าเออ มันเหมือนสมองเขาแล่นขึ้นเพราะทำงานในส่วนของโปรแกรมเมอร์ครับ
ครับ ครับนั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่เราก็รู้สึก ชื่นใจ
ถูกครับ
ในการแนะนำแล้วเขาชอบนะซื้อซ้ำเป็นครั้งที่3แล้วนะครับพูดถึงคนที่ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหารเสริมอยู่เนี่ย
ชอบครับ
เขาเองเนี่ยเขาควรจะต้องมีคล้ายๆกับว่าการเตรียมเอกสารเตรียมคู่มืออะไรไปประกอบในการพูดบ้างไหมครับเพราะว่าบางครั้งการเล่าเรื่องอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่มีน้ำหนักมากพอป่ะ
ถูกต้องครับอาจารย์ครับเราต้องมีเครื่องมือที่จะช่วยเราได้ก็คือหนึ่งละครับเอกสารในเรื่องของใบโบรชัวร์หนึ่งละครับแล้วก็เอกสารที่เป็น
อ่า ครับ ครับ
งานวิจัยเกี่ยวกับ
ต่างสาระน่ารู้ต่างๆครับ
สาระน่ารู้ของเรานะครับในชุดสมัครครับและตัวผลิตภัณฑ์
ครับ บางอย่างก็จะช่วยเปิดใจได้
พวกนี้ครับ ใช่ครับก็คือ
นะครับ
ผมว่าประเด็นหนึ่งที่ใช้ในงานภาคสนามจริงๆก็คือ คนไทยจะไม่ค่อยอยากอ่านเอง
อา
ครับ
ฮะ
บางครั้งเนี่ยเราต้องอ่านในส่วนที่มันสำคัญไม่เกี่ยวข้องกับสมองของเขานะครับตรงเนี้ยครับไปตอบโจทย์เขาได้ยังไงกับตัวสินค้าพวกนี้
ครับ สำหรับบางคนนี่เรียกง่ายๆคุณธนากรอ่านให้เขาฟังเลยงั้นป่ะ
ตรงๆเลยครับจริงๆครับแต่ว่าเราไม่ได้อ่านทั้งหมดนะครับอ่านในส่วนที่เราทำการบ้านไปเนี่ยก็คือเนื้อหาตรงเนี้ยเนี่ยมันตรงกับสิ่งที่เขาต้องการ
ครับ ครับ
ครับ
เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยบางครั้งเวลาเราแนะนำเนี่ยเราต้องชี้ให้เขามองเห็นถึงอนาคตด้วยนะฮะท่านผู้ชมว่า
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเขาไม่ดูแลตัวเอง อนาคตจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างนี้ใช่ไหมฮะเราก็เล่าให้ฟังโดยเฉพาะผู้สูงอายุ
ถูกต้องครับ
สิ่งที่กลัวกันมากที่สุดเลยก็คือกลัวการเป็นอัลไซเมอร์
ความจำเนี่ยครับ
นะ เพราะฉะนั้นอัลไซเมอร์เป็นเรื่องที่มันดูผิวเผินเหมือนไม่มีอะไรจริงๆมันอันตรายมากเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นการป้องกันตัวเองเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างให้ผู้มุ่งหวังรู้สึกอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ถ้าเราจะนำเสนอผลิตภัณฑ์เนี่ยแค่2รายการนี้ฮะ2ตัวนี้น้ำมันปลากับโคลินบีมีโอกาสทำเงินเข้ากระเป๋าให้เราเดือนหนึ่งประมาณกี่บาท
ถ้าสองตัวนี้นะครับผมว่าเนี่ยก็คือเดือนเดือนหนึ่งนะครับถ้าเรารู้จักสองตัวนี้เป็นอย่างดีทำการบ้านเป็นอย่างดีนะครับ
ครับ
2-3 หมื่นบาทเนี่ยคู่กับงานหลักนี้ งานหลักเขาได้เลยครับ
เราจะทำยังไงให้คนที่เคยบริโภคโทษนะฮะที่ต้องถามเพราะเราอยากรู้เทคนิค
ครับ
บริโภคยี่ห้ออื่น หันกลับมาสนใจยี่ห้อกิฟฟารีน
ครับ
เพราะผู้บริโภคบางทีเขาอาจจะทานอยู่แล้วอะแล้วก็อาจจะทานของยี่ห้ออื่นไม่ได้หมายความว่ายี่ห้ออื่นไม่ดีนะแต่เราเป็นคนนำเสนอ Giffarine เนี่ยจะทำยังไงให้เขา ล
ครับ
องสั่ง Giffarine ไปทาน
ครับผมว่าผู้บริโภคเนี่ยเขาเป็นคนช่างเลือกนะอาจารย์
ครับ
ครับเขาก็จะเลือกดูว่าอันไหนที่มันสมมติว่าของเรากับของแบรนด์ท้องตลาดเนี่ย
อืม
ครับมันเหมือนกันครับ
ครับ
ตัวถัดไปที่เขาจะมาดูก็คือในเรื่องของคุ้มค่าในเรื่องของราคา
อืม
ครับในเรื่องของสาร
ปริมาณสารสำคัญนะ
ใช่ปริมาณสารสำคัญด้วยครับ
ใส่มากใส่น้อยนะเม็ดหนึ่งมีเท่าไหร่นะเทียบออกมาแล้วราคากี่บาทอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ครับ ครับถ้าเทียบจริงๆแล้วของเราเนี่ยคุ้มกว่าเราใส่
ฮะ ครับ
ในปริมาณที่เหมาะกับร่างกายเราในแต่ละวัน
อืม
ครับ
มันคล้ายๆกับว่าปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็ราคาที่เหมาะสม
ครับ ถูกต้องครับ
มันก็ก่อให้เกิดความคุ้มค่านั่นเอง
ครับแค่นี้ก็ทำให้เขาเปลี่ยนใจได้แล้วครับ
แล้ว เรามีการ train หรือสอนทีมงานไหมเพราะว่าให้ทีมงานได้ให้ความสำคัญกับน้ำมันปลากับโคลีน
ครับ
คือบางคนเขาบอกเลยว่า downline ของเขาทุกคนต้องทาน2ตัวนี้และ downline ของเขาทุกคนต้องขยายงานด้วยผลิตภัณฑ์หลักๆเลยมีตัวอื่นด้วยแต่2ตัวนี้ต้องไม่ขาด
ครับ
คุณธนากรมีการแนะนำทีมงานยังไง
ผมว่าผมจะแนะนำทีมงานว่า2ตัวนี้เนี่ยไปได้ง่ายนะครับ
อืม
ก็คือเรามีโอกาสที่จะได้ยอดจากสินค้า2ตัวนี้
ครับ
ง่ายๆครับจากการที่เราต้องทำการบ้านในเรื่องของสารสำคัญที่อยู่ใน2ตัวนี้ครับ
ครับ
แล้วก็กลุ่มที่เราจะไปหา ครับเราก็จะเล่าจากประสบการณ์ที่เราไปหาให้ทีมงานฟังว่าเอ้ยเนี่ยคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาต้องการสินค้ากลุ่มนี้อยู่นะ
ครับ
ครับตรงนี้ครับ
เราก็ทำให้ทีมงานสร้างวัฒนธรรมว่าการดูแลสมองเป็นเรื่องที่พูดง่ายนะครับ
ถูก ครับพูดง่ายครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นเพียงตัวอย่างแค่ผลิตภัณฑ์2รายการเท่านั้นเองที่สามารถก่อให้เกิดรายได้กับตัวคุณธนากรแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปรายการของเราก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากท่านผู้ชมกันอีกแต่วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ผมและแขกรับเชิญของเราต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับ